ต่อไปจะ อธิบายรูปาวจระกิริยาจิตต่อไป อิดานิรูปาวจระกิริยาจิตตานิโหนติ บัดนี้จะพูดถึงรูปาวจระกิริยาจิต วิตกวิจาระปีติสุขะจิตเตกคตาสัมปยุตตังปฐมัง ก็มีลำดับเรียงไป เหมือนกับ ตอนที่เรียนเรื่อง รูปาวจระกุศลเป็นต้นนั่นแหละ ดวงที่หนึ่งนะครับ ก็เกิดประกอบกับวิตกวิจารปีติสุข แล้วก็จิตเตกคตา วิจาระปีติสุขะจิตเตกคตาสัมปยุตตังทุติยัง ดวงที่สองเกิดสัมปยุตกับวิจารปีติสุข และจิตเตกคตา ปีติสุขะจิตเตกคตาสัมปยุตตังตติยัง ดวงที่สาม สัมปยุตกับปีติสุข และจิตเตกคตา สุขะจิตเตกคตาสัมปยุตตังจตุถัง ดวงที่สี่ เกิดประกอบกับสุขกับจิตเตกคตา จิตเตกคตาก็คือความเป็นหนึ่งของจิต หรือเราเรียกกันย่อๆเอกคตานั่นแหละนะครับ อุเบกขาจิตเตกคตาสัมปยุตตังปัญจมัง ดวงที่ห้านะ เกิดประกอบกับอุเบกขากับจิตเตกคตา เหล่านี้ก็คือปัญจรูปาวจระกิริยาจิตตานิ รูปาวจระ กิริยาจิตนะครับ ก็แบ่งตามองค์ฌานนั่นเองไม่ยากเหมือนกันเลย กุศล วิบากกิริยาชื่อเหมือนกันนะครับ ต่อไป อรูปาวจระกิริยาจิตตานิ อิดานิอรูปาวจระกิริยาจิตตานิวุจจันติ บัดนี้จะได้พูดถึงอรูปาวจระกิริยาจิต ก็แบ่งตามอารมณ์ อากาสานัญจายตนะสัญญาสหกตัง นี่ดวงที่หนึ่ง ดวงที่สอง วิญญาณัญจายตนะสัญญาสหกตัง ดวงที่สาม อากินจัญญายตนะสัญญาสหกตัง ดวงที่สี่ เนวสัญญานาสัญญายตนะ สัญญาสหกตัง ก็สี่ดวงนี้ตามอารมณ์ ตัวระดับของฌานก็เป็นฌานที่ห้า อิมานิจัตตาริอรูปาวจระกิริยจิตตานิ เหล่านี้ก็คือ อรูปาวจระกิริยาจิตสี่ 11 กามาวจระ 5รูปาวจระแล้วก็4อรูปาวจระ อิมานิปนะรูปารูปะกิริยจิตตานิสกะสกะ ภูมิ กุศลสดิสานิ สำหรับรูปาวจระกิริยาจิตอรูปาวจระกิริยาจิตนี้ จะเสมอกันกับกุศลที่เป็นภูมิของตนของตนคือชื่อเหมือนกันเด๊ะนั่นเองเสมอกันเลยแบบเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ ที่ต่างกันก็คือเกวลังปเนตานิกิริยจิตตานิขีนาสวานังเยวะอุปัชชันติ ที่ต่างกันก็คือจิตเหล่านี้เกิดแก่ พระขีณาสพเท่านั้น ที่ต่างกันมีเท่านี้ส่วนชื่อ จะเหมือนกันเลย กุศลานิปนะเสขะปุถุชนานังส่วนกุศล เกิดกับพระเสขะก็ได้เกิดกับปุถุชนก็ได้ อิมานิจะขีณาสวานังภาวนาการะวสัปปวัตตานิกิริยาจิตเหล่านี้เกิด ด้วยสามารถแห่งการภาวนาของพระขีณาสพ นะภาวนาการะอาการภาวนาก็คือทำบ่อยๆบ่อยๆจนติดเป็นนิสัย เพราะคนจะเป็นถึงพระอรหันต์ได้นี่ความดีไม่เคยทำไม่เคยฟังธรรมไม่เคยให้ทานคงจะไม่มีนะ ทำมาจนคล่องจนชินหมดแล้วนะครับ จิตเหล่านี้ก็เลยเกิดเหมือนเดิมเพียงแต่เปลี่ยน ภูมิไปจากกุศลเป็น กิริยาเปลี่ยน ชาติไปนะเป็นไปหรือเกิดด้วยสามารถภาวนาของพระอรหันต์อย่างนี้นะครับที่ผมยกตัวอย่างพระอรหันต์ก็ยังสวดมนต์เหมือนเดิมนี่แหละเหมือนตอนเป็นปุถุชนเหมือนตอนเป็นพระเสขะเลย ปุถุชนพระเสขะสวดมนต์จิตก็เป็นกุศลไป พระอรหันต์จิตก็เป็นกิริยา ท่านสวดเนี่ย ท่านสวดด้วยสามารถเคยสวดเคยทำนั่นเอง แต่จิตมันเปลี่ยนนะครับ ตานิปนะเสขะปุถุชนานังภาวนาปุญญวสัพปวัตตานิ ส่วน กุศลเหล่านั้นนะที่ไม่ใช่กิริยานะ พวกกุศลเนี่ยมันเกิดด้วยสามารถภาวนา กับด้วยสามารถบุญของพระเสขะ กับปุถุชนนะครับไม่เหมือนพระอรหันต์พระอรหันต์เกิดด้วยสามารถภาวนาอย่างเดียว นะครับส่วนเสขะกับปุถุชนนี่ทำบ่อยแล้วก็ได้บุญทำบ่อยแล้วเป็นบุญที่มันเป็นบุญก็เพราะยังไม่หมดกิเลสนะ ยังไม่มี อานุภาพหรือว่าลักษณะของมรรคที่เป็นอรหัตตมรรคมาทำลาย ถ้ามีอรหัตตมรรคมาทำลาย ด้วยสามารถแห่งบุญตัวนี้ก็จะถูกตัดไปเหลือแต่ภาวนาเคยชินอย่างนี้นะครับมันไม่เหมือนกันส่วนปุถุชนกับพระเสกขานี่ยังมีบุญอยู่ ก็เอากุศลไปก่อนประมาณนั้นนะทำเหมือนกันแต่ได้ไม่เหมือนกันนะทีนี้ นะครับ พอเป็นบุญก็มีวิบากส่วนพระอรหันต์เป็นแต่ ทำเฉยๆอายะเมวะอิเมสังเตสัญจะวิเศษโส นี้คือความแตกต่างกัน ของ กุศลกับกิริยาเหล่านั้นนะครับแตกต่างกันอาการออกมาภายนอกนี่จะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกัน อาการที่ออกมาจากจิตนะครับจิตพระอรหันต์เป็นกิริยาจิตของพระเสกขะกับปุถุชนเป็นกุศล บาลีข้อที่58ยาปุถุชนะกาลสมิงอภินิพ พัตติตาปนะรูปารูปะ สมาปัตติสาขีนาสวะภิกขุโน รูปกับอรูปสมาบัติ เกิดในตอนที่เป็นปุถุชน ฉันใด รูปกับอรูปสมาบัติก็เกิดแม้แก่ภิกษุที่เป็นพระอรหันต์ได้เช่นกันนะ ก็คือสมาธิขั้น รูปฌานกับอรูปฌานเนี่ยนะรูปสมาบัติอรูปสมาบัติเนี่ยตอนปุถุชนเกิดได้ เกิดกับพระขีณาสพก็อันเดียวกันเลยแบบเดียวกันเป๊ะเลย หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ไม่เหมือนกันนะจิตไม่เหมือน <laughs> ทำไมไม่เหมือนก็บอกแล้วเมื่อกี้นะครับเกิดตอนปุถุชน แบบไหนแบบใดก็อันนั้นแหละเกิดกับภิกษุที่เป็นขีณาสพ ยาวะขีณาสโวภิกขุนะสมาปัจฉเตวะนัง ตาวตากุศลาเอวะสมาปันนาเจกิริยา ต่อไปท่านบอกรายละเอียด สำหรับภิกษุผู้เป็นพระขีณาสพในตอนที่ยังไม่เข้าสมาบัติสมาบัติอันนั้นก็ยังเป็นกุศลอยู่ นะสมมุติว่าพระอรหันต์ท่าน ก่อนจะเป็นพระอรหันต์ก็ชำนาญเรื่องฌานเช่นชำนาญฌาน 5อย่างนี้เป็นต้นนะพอต่อมาท่านมาเป็นพระอรหันต์เรียบร้อยแล้ว สำหรับ ที่ท่านได้ฌาน5ก็เป็นกุศลไปก่อน แต่เมื่อใดที่ท่านเข้าฌานนะตอนไม่เข้าเนี่ยก็เป็นกุศลไปก่อน นะ ส่วนในตอนเข้าฌานสมาปันนาสเจกิริยาถ้าหากว่าพระอรหันต์เข้าฌาน ก็จะเป็นกิริยา นะหมายความว่าพวกตอนอดีตทั้งหมดก็จะเป็นแค่กุศลของพระอรหันต์ ตอนกิริยาเนี่ยจะเป็นปัจจุบันก็คือตอนท่านเข้าพอดี ตอนเป็นพระอรหันต์แล้วเข้าฌาน นะอย่างนี้ส่วนฌานก่อนหน้านั้นมันเป็นกุศล อย่างนี้นะครับ เป็นตอนเข้า ต่อไปก็จะสรุป กิริยาจิตนะครับจะสรุป กิริยาจิต เอวังโสมนัสสาดิเพทโต กามาวจระสเหตุกะกิริยะจิตต มัทธวิทัง จะสรุป กิริยาจิตซึ่งมีอยู่20นะ ชุดที่1ก็คือ กามาวจระสเหตุกะกิริยาจิตอันนี้มี8นะตัวนี้ตัวที่1มี8โดยแยกตามประเภทมีโสมนัสเป็นต้น กามาวจระสเหตุกะกิริยาจิต เป็น8อันนี้ชื่อจะเหมือนกับ กุศลแล้วก็วิบากเลยนะครับ มโนธาตุมโนวิญญาณธาตุทวยเพทโตอเหตุกังติวิทัง ต่อไป เป็นอเหตุกะนี้มี3แยกประเภทเป็น มโนธาตุแล้วก็มโนวิญญาณธาตุอีก2มโนธาตุนี้1มโนวิญญาณธาตุนี้2นะครับมโนวิญญาณธาตุก็จะมีเกิดกับอุเบกขากับ โสมนัส อันนี้เป็นอเหตุกะนะ ถ้าเขามีชื่อบอกว่าอเหตุกะ มโนวิญญาณธาตุ อุเบกขาสหคตะนี้ดวงหนึ่งนะ อเหตุกะมโนวิญญาณธาตุโสมนัสสสหคตะนี้อีกดวงหนึ่งนะ พอไหวไหมนึกทันไหม นึกไม่ทันก็ยังไม่ต้องนึกตอนนี้นะนึกนานเวียนศีรษะเหมือนกัน อันนี้ นี่คืออเหตุกะ3ต่อไปชานังคะโยคะเพทโตรูปาวจรังปัญจวิทัง ต่อไปสำหรับรูปาวจรก็เป็น5รูปาวจรปัญจวิทังมี5แยกตามองค์ฌาน อารมณเพทโตอรูปาวจรังจตุพิทัง อรูปาวจรมี4แยกตามอารมณ์ อย่างนี้ เอวังภูมิวเสนะ วีสติวิทังกิริยจิตตังเวทิตปัง พึงทราบกิริยาจิตทั้งหมดมี20แบ่งตามภูมิ แบ่งตามภูมิก็คือ กามาวจรภูมินี้มี11นะ รูปาวจรภูมิ5อรูปาวจรภูมิ4ในกามาวจรภูมิมันแบ่งเป็นสเหตุกะ8อเหตุกะ3พอเข้าใจไหม อันนี้นะครับเลยเป็น กิริยาจิต20นะครับ ต่อไป คาถาสรุป ท่านจะสรุปเป็นคาถาข้อที่60 61 62 เอกาทสวิทังกาเมรูเปปัญจะอรูปิสุ จัตตารีติจะสับบานิกิริยะจิตตานิวีสติ กิริยาจิตมีทั้งหมด20นะครับท่าน เขียนซ้ำไปซ้ำมาเพื่อให้จำแม่น มี20นะครับกิริยาจิตเป็นกามาวจรนี่11นะกามาวจร11มีอะไรบ้าง8บวก3นะ เขียนบ่อยก็ชินเองนะครับ นะ บวกให้ถูกก็แล้วกันนะ อภิธรรมก็ดีอย่างก็คือถ้าตัวเลขไม่ถูกก็คือผิดเลยประมาณนั้นนะ กิริยาจิตมี20นะครับเป็นกามาวจรเนี่ยมี11รูปาวจรมี5อรูปาวจรมี4 11 5 4รวมเป็น20นะครับ ต่อไปข้อที่61นะท่านถามเหตุผลว่าแล้วทำไมไม่มีโลกุตระล่ะว่างั้นนะครับซึ่งพวกเราก็ไม่ค่อยถามเนาะท่านก็ถาม ท่านเก่งนะพวกเราไม่ค่อยคิดมากนะแค่จะเอาที่มีจำไม่ได้ก็จะจำไม่ไหว โลกุตระกิริยะจิตตังปณะกัสมานะวิชติเอกะจิตตคณตาหิมัคคัสสาตินะวิชติ ไอชุดแรกเป็นคำถามถามว่าเพราะเหตุไรโลกุตระกิริยาจิตจึงไม่มี ทำไมไม่มีโลกุตระกิริยาจิตอ่ะ นะทำไมมีแต่ กุศลกับวิบากมีมรรคกับผลทำไมไม่มีกิริยาท่านบอกว่า เพราะว่า มรรคเนี่ยนะ มรรคมันเป็นจิตขณะเดียว มรรคเป็นจิตขณะเดียวฉะนั้น โลกุตระกิริยาจิตก็เลยไม่มีอย่างนี้นะครับเนื่องจากว่ากิริยาจิตมันจะมีได้มันมีด้วยการภาวนาก็คือการทำเยอะๆทำบ่อยๆแต่มรรคนี่มันเกิดทีเดียวมันไม่ได้เกิดบ่อยเนี่ยกิริยามันก็เลยมีไม่ได้ ถ้าเป็นกุศลอย่างกามาวจรกุศลสังเหตุกะมันเกิดบ่อยใช่ไหม ให้ทานให้บ่อยให้บ่อยให้บ่อย พอเป็นพระอรหันต์ก็ยังให้ได้ปกตินะสวดมนต์ก็สวดบ่อยสวดบ่อยสวดบ่อยเป็นพระอรหันต์ก็สวดปกติ ส่วนมรรคมันเกิดทีเดียว มันจะเอาความเคยชินที่ไหนมันไม่มีอย่างนี้ทำตรงนี้ความหมายคืออย่างนี้นะอันนี้ ถามว่าทำไมโลกุตระกิริยาจึงไม่มีตอบว่าที่มันไม่มีเพราะว่ามรรคมีลักษณะ เกิดขณะเดียว อย่างนี้ต่อไปก็สรุป ข้อที่62กิริยากิริยาปฏิวิภาคะเดสโก กิริยากิริยาจิตตะมโวจะยังชิโนหิตาหิตานังสกิริยากิริยารโตกิริยากิริยังตันตุมะยาสมิริตัง อันนี้ก็เป็นคำสรุปว่าข้าพเจ้าผู้เขียนเนี่ยคือท่านพระพุทธทัตตะเนี่ย ก็แสดงตามที่พระพุทธเจ้าแสดงเอาไว้นั่นเอง ก็คือพระชินเจ้าก็คือพระพุทธเจ้านี่ ผู้ที่แสดงจำแนกอาบัติ ที่เกิดจากธรรมและไม่ธรรมกิริยาอกิริยา นะพระองค์จำแนกอาบัติแก่พระภิกษุ ธรรมจึงเป็นอาบัติก็มีไม่ทำแล้วเป็นอาบัติก็มีเป็น กิริยากับอกิริยา พระองค์เป็นผู้ที่ทรงยินดีในการทำและไม่ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ก็คือพระองค์ยินดีในการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ไม่ทำสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ อันนี้ท่านเขียนคาถาให้มันแบบแบ่งเป็นสองขั้วนะเป็น กิริยาอากิริยา พระพุทธเจ้าผู้ทรงแสดงจำแนกอาบัติที่เป็นกิริยากับอกิริยา พระองค์ทรงยินดี สิ่งที่ ทำและไม่ทำ ทำอะไรทำหิตะก็คือประโยชน์เกื้อกูลหิตาหิตานังหิตะแปลว่าประโยชน์อหิตะก็คือไม่มีประโยชน์ หิตะนี้ยินดีที่จะทำอหิตะ ยินดีที่จะไม่ทำ พระองค์ได้ทรงแสดงจิตทั้งที่เป็นกิริยาและอกิริยา แสดงว่าจิตก็แบ่งเป็นสองจิตกิริยากับจิตอกิริยา กิริยาก็กิริยาจิตนั่นแหละอกิริยาก็กุศล อกุศลแล้วก็วิบากอันนี้ก็คือใช้คำว่ากิริยามาเป็นตัวแบ่งแยก นะครับ ด้วยเหตุนั้นข้าพเจ้าก็เลยได้แสดงอย่างสมบูรณ์ซึ่งกิริยากับอกิริยาเช่นเดียวกัน อย่างนี้นะก็ แสดงกิริยาจิตอย่างสมบูรณ์นั่นแหละสรุปแสดงตามที่พระพุทธเจ้าผู้ชำนาญ ในการแยกแยะ ตอนนี้มาแยกแยะกิริยาจิตอย่างนี้นะครับ นี่นะ ก็เป็นอันครบ จบกิริยาจิตเรียบร้อยนะครับต่อไปท่านก็จะสรุปจิตทั้งหมด นะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนนะก่อนจะมาสรุปจิตทั้งหมด แสดงว่าตอนนี้เราก็ได้เรียน จิตไปจนครบแล้วนะครับในวันนี้ก็มาเรียนเพิ่ม โลกุตระวิบาก4นะแล้วก็กิริยาจิตอีก20จนครบเลย ก็เป็นอันครบจิต89หรือ121ไปแล้วแต่ท่านก็จะสรุปตอนท้ายอีกทีนึงนะครับ เอาล่ะช่วงต้นก็พักกันสักครู่นะครับอนุโมทนาทุกท่านครับ